สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่นายณัฐมน นามสกุลช่างศรี ดำรงตำแหน่ง ประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พี่ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่น้องๆทุกคน เข้ามาอยู่รั้วเดียวกันคือรั้วของราชมงคลตะวันออก ซึ่งคำว่าราชมงคลนั้น มีความหมายว่าพรของพระราชา ดังนั้น พี่จึงขออยากอยากให้น้องๆทุกคน ตั้งใจเรียนและเป็นคนดีของสังคม เพื่อตอบแทนในหลวงที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยของเราขึ้นมา ตามแนวพระราชดำริที่ว่าตามรอยเท้าพ่อขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายเอกสิทธิ์เชิดชู ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และนายกสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนครับ ผมรู้สึกยินดีที่ได้จัดทำกิจกรรมต่างๆ ให้น้องๆได้เข้าร่วมตามวัตถุประสงค์ที่ว่าบัณฑิตผู้พึงประสงค์ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้น้องๆตั้งใจเรียน และเป็นคนดีของสังคมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายณรงค์ฤทธิ์มาเชื้อ นายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตบางพลับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ สิ่งที่พี่อยากจะฝากบอกน้องๆทุกคนนะครับ คือบัณฑิตที่เก่งและมีคุณภาพนั้นไม่ใช่แค่เรียนดีครับ แต่ต้องเป็นคนดีสู้งานทำงานกิจกรรมเพื่อมหาวิทยาลัยครับ เพราะพี่เชื่อว่าประสบการณ์จากการทำงานจะสร้างคนให้เป็นคนดีครับ ขอบคุณครับ
สู้งาน วิชาการดี มีคุณธรรม เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี สวัสดีครับ กับผมนายจันศักดิ์ สาแก้ว นายกสโมสรนักศึกษา คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคน สู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกทุกคนครับ สโมสรนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ เน้นการเรียน คู่กีฬา นำความรู้พัฒนาสังคม สำหรับความรู้ที่ได้ ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียน แต่สิ่งที่น่ากว่านั้นคือ ความรู้คู่กับปฏิบัติงานจริง สุดท้ายพี่ขอฝากให้น้องทุกคนว่า งานหนักไม่เคยฆ่าคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชาเชื้อนุ่น ตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษา สถาบันเทคโนโลยีการบิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนอื่นเลย พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องนักศึกษาใหม่ในปีการศึกษานี้ ที่ได้เข้ามาเป็นลูกพ่อพระพิรุณด้วยกัน พี่ขอให้น้องมีความสุขกับการใช้ชีวิตมหาลัย และเก็บเกี่ยวประสบการณ์การเป็นเฟรชชี่ให้มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุภาบุญญานันท์ นายกสโมสรคณะสัตวแพทยศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ดิฉันก็ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่เข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ในความคิดของดิฉันนะคะ ดิฉันอยากให้นักศึกษาทุกคนร่วมกันทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยค่ะ เพราะการเรียนนะคะจะทำให้เรามีงานทำ แต่การทำกิจกรรมจะทำให้เราทำงานเป็นค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่นักศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปจะทำให้นักศึกษาทุกคนนะคะ มีคุณภาพดังอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยที่ว่าบัณฑิตนักปฏิบัติขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พี่นายธนสิทธิ์กาลบุตรครับ นายกสโมสรนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยินดีต้อนรับน้องใหม่ทุกคนครับ มหาวิทยาลัยของเราครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มีชื่อเสียงทางด้านความรับผิดชอบ ความอดทน และสู้งานครับ กิจกรรมทุกกิจกรรมครับ ที่มหาลัย คณะ หรือสโมสรจัดขึ้นให้ จะสามารถหล่อหลอมให้น้องๆ เป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ได้ ทั้งนี้ครับ พี่ขอฝากอยู่เรื่องหนึ่งคือ อยากให้น้องๆทุกคนเห็นความสำคัญของการเข้าร่วมกิจกรรมครับ ขอบคุณครับ